สวัสดีครับ ผม จีทีโอ ผู้ใช้ปัญหายากนะฮะวันนี้เรามา ดูวิธีการแต่งหูบัวนะฮะ สำหรับคนที่ฝึกใหม่ๆก็ ฝึกแต่งหูบัวกันนะฮะ นี่ก็จะแต่งขึ้นรูปหูบัวก่อนนะฮะด้วยการแทง ที่จั่ว นะฮะแล้วเราก็มาแต่ง slope โดยเฉียง สี่สิบห้า องศาตรงนี้ฮะ สามสิบ องศา สี่สิบห้า องศา แล้วแต่ คนชอบ slope มาก slope น้อยนะฮะ เราก็ค่อยๆเก็บไปด้านข้างก่อน แล้วก็กลับมาอีกฝั่งหนึ่ง แล้วก็เก็บ เก็บ slope ด้านข้าง นะฮะ เอียงแล้วก็ไถไปประมาณ สี่สิบห้า องศา นะฮะ มุมขอบมันก็จะ move เข้าหากันนะฮะ เหลาค่อยๆเหลาให้มัน นูนนะให้มันนูน แล้วก็เก็บใบสามเหลี่ยมเก็บตรงซอก เนี่ย สำหรับมือใหม่ก็ต้องแต่ง slope ก่อนนะครับแต่ง slope ให้มันเข้ากัน ซ้ายขวาเท่าๆกัน เนี่ยฮะ เราก็ดูให้ดีแล้วเราก็ slope slope ให้มันเป็นเหมือนหลังเต่าครับ นะฮะ ค่อยๆแต่งไปค่อยๆดูไป อันนี้ผมก็แต่งแบบเรียบๆง่ายๆนะฮะก็ ค่อยๆทำ พี่น้องช่างเลี่ยมมือใหม่จะได้ดูดูวิธีการแต่งกันแบบชัดๆนะฮะ นะค่อยๆแต่งไป ซ้ายทีขวาทีซ้ายทีขวาทีค่อยๆเก็บ ไม่ต้องตะไบแรงนะครับมันจะได้ ไม่กินเนื้ออะคริลิกเยอะเนี่ยฮะ มันก็จะ slope เป็นหลังเต่าทั้งสองฝั่ง มันก็จะ move มาหากันแล้วเราก็ตบด้วยกระดาษทราย นะฮะ กระดาษทรายเบอร์หยาบก่อนขัดให้มันละเอียด ให้มันเนียน นี่ครับ เราค่อยๆขัดไป ขัดทีนิดทีนิดตามซอกตามมุม นะฮะให้เป็น พื้นเรียบๆเนื้อเดียวกัน นะฮะ สำหรับการแต่งส่วนใหญ่ก็ช่างมือใหม่จะแต่งหูบัวก็เจอเยอะฮะว่าตายตอนแต่งหูบัวกันเยอะ หูบัวนี่สำคัญมากเลยนะครับเพราะว่าเปรียบเสมือนลายเซ็นของลายเซ็นของช่างเลยนะฮะ เราจะต้องแต่งให้ดีแต่งให้สวยนะฮะ นี่ฮะเก็บรายละเอียดให้เยอะที่สุดเท่าที่เราจะทำได้ฮะ แล้วก็ ฝึกฝึกเนี่ยอย่างที่ผมบอกเคยบอกหลายๆคลิปฮะฝึกให้เป็นนิสัย เนี่ยฮะ แล้วก็เก็บรายละเอียดให้ดี ดูให้เรียบร้อยแล้วเราก็จะมาทำเอฟเฟกต์ที่ปลายแหลมนะฮะ โดยใช้ตะไบท้องปิงนะฮะอันนี้แล้วก็เอานิ้วโป้งดันไว้ ตรงยอดยอด ยอดบัวเนี่ย แล้วก็เอาท้องปิงมาแทงหนึ่งฝั่งก่อน นะฮะแต่งให้มันเกิด ความงอน ที่ปลายบัวเนี่ย ยอดบัว แล้วก็กลับกลับด้านแล้วก็แทงเหมือนเดิมฮะ สองฝั่ง ให้มันมีเอฟเฟกต์หน่อย ปลายจะแหลมงอนๆเข้าไปนะฮะง่ายๆฮะแล้วเราก็เก็บขอบด้านข้างนิดนึงอ่า เนี่ยอย่างที่ผมใช้ทำก็ แบบนี้นะครับที่ผมทำประจำ เนี่ยฮะ เราค่อยๆเก็บสไลด์สไลด์ไปอย่างเงี้ย ค่อยๆดูเอานิ้วโป้งเนี่ยดันไว้เพื่อไม่ให้มันกินปลายออกมาอีกฝั่งหนึ่งฮะ นี่ครับ สำหรับช่างมือใหม่ก็ต้องลองไปฝึกกันดูนะฮะแล้วเราก็เก็บนี้ พอมาอีกฝั่งหนึ่งเราใช้นิ้วกลางตรงนี้อ่ะเราก็ดันอีกฝั่งหนึ่งไว้ เพื่อเป็นแบบ เพิ่มแรงดัน ระหว่าง ตะไบตอนแทงไปด้วย ให้มันต้านแรงกัน แล้วเราก็เก็บด้วยกระดาษทราย ปัดปัดขึ้นฮะปัดขึ้น ปัดขึ้นไปอย่างนี้อ่า มันจะได้ไม่โดนปลายบัวนะ บัวจะได้แหลมๆนะครับ นะฮะ อย่างนี้ก็ชัดเจนนะฮะ น่าจะฝึกและทำกันได้นะครับสำหรับมือใหม่ ยังไงก็ฝากด้วยนะครับวันนี้สวัสดีครับ